สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันพฤหัสนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะพยากรณ์นะครับในช่วงของ ปลายสัปดาห์นี้นะครับ จนถึงต้นสัปดาห์หน้าก็เป็นช่วงของ ปลายเดือนของสิงหาคมนั่นเองนะครับ ก็จะพยากรณ์นะครับกับผู้ที่เกิดประจำวันนะครับ ก็คือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พุธกลางวันกับกลางคืนนี่รวมกันไปเลยนะครับ แล้วก็พฤหัส ศุกร์ และก็วันเสาร์นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ช่วยพิมพ์เข้ามานะครับ ว่าท่านเกิดประจำวัน ใดบ้างนะครับ พิมพ์เข้ามานะครับ ว่าสมมุติว่าท่านเกิดวันอาทิตย์ ท่านก็พิมพ์เข้ามา แล้วคอมเมนต์ที่สองก็พิมพ์คำว่าขอบคุณ หรือชื่อผมก็ได้ซินแสหลี่หมงก็ได้นะครับ พิมพ์เข้ามานะครับ แล้วก็ไปรับเลขเด็ดนะครับ ใน inbox นะครับ ถ้าท่านใดอยากจะได้เลขเด็ดนะครับ ก็ไปทักที่ inbox ผมนะครับ ในเพจนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ อยากจะ ดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ไปทักใน inbox ด้วยเช่นกัน หรือไม่ก็ติดต่อในเพจเนี่ยก็ได้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ผมก็รับดูดวงทั้งแบบวันเดือนปีเกิด ลายมือ โหงวเฮ้ง ไพ่ยิปซี จิตใบไม้ และก็เรื่องของพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเสริมดวงนะครับ และก็เรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ เสริมที่อยู่อาศัยที่ทำงานด้วยเช่นกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะใกล้พยากรณ์แล้วนะครับก็จะไล่จากวันอาทิตย์นะครับวันจันทร์นะครับวันอังคารจนไปถึงวันเสาร์นะครับ เพราะว่าถ้าท่านใดตามไม่ทันจริงนะครับฟังดูย้อนหลังได้นะครับฟังดูย้อนหลังได้นะครับ จะพยากรณ์ภาพรวมในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับว่าผู้ที่เกิดประจำวันใดเนี่ยจะมีอะไรเด่นบ้าง นะครับผม ขอบคุณนะครับที่ทักทายกันเข้ามานะครับขอบคุณครับ เอาละ นะครับผมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ พิมพ์เข้ามาได้นะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม เอาละจะเริ่มแล้วนะครับจากผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเป็น ประจำวันแรกก่อนนะครับว่าจะเน้นหนักไปเรื่องของอะไรนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจให้ผมได้ก็พิมพ์ทักทายเข้ามานะครับว่าท่านเกิด ประจำวันอะไรและก็พิมพ์คอมเมนต์ที่สองเข้ามาว่าขอบคุณหรือชื่อผมก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากจะนะครับได้ เลข มงคลหรือเลขเด็ดเพื่อเป็นแนวทางในช่วงของต้นเดือนหน้านะครับก็ไปทักใน inbox ผมด้วยนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีเรื่องเด่นของการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานถ้าท่านใดทำงานเกี่ยวกับการเดินทางคุณจะมีโชคเข้ามาด้วยและมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์จะเด่นไปเรื่องของการงานนั่นเองถ้าเกิดคนไหนเนี่ยมีผู้ใหญ่ คอยที่เป็นที่ปรึกษาแล้วคุณจะได้โชคจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับในที่ทำงานนะครับ รวมไปถึง เกี่ยวกับเรื่องของโชคด้วยนะครับอันนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับจะมีโชคกับ ทะเบียนรถนะครับที่เราขับประจำนะครับ เป็นรถทั้งรถตัวเองหรือรถเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะมีโชคกับ รถที่คุณขับอยู่ประจำนะครับ หรือรถเล็กรถใหญ่ก็แล้วแต่นะครับหรือมอไซค์หรือรถใหญ่หรือรถของเราที่ใช้ประจำอ่ะ คุณลองเอาเลขทะเบียนรถอ่ะ มาเป็นตีเป็นตัวเลขได้นะครับเพื่อจะเป็นโชคให้สำหรับเรานะครับจะเน้นหนักไปเรื่องของการงานนั่นเองผู้ที่เกิดวัน อาทิตย์นะครับแต่ถ้า อยากจะเสริมดวงนะครับให้ไหว้ ฤาษีนะครับให้ ทำบุญหรือ สักการะเกี่ยวกับฤาษีนะครับฤาษีต่างๆนะครับถ้าเราผ่านไปวัดไหนมีฤาษีที่เป็นรูปพระพุทธรูปเนี่ยให้เราไปกราบไหว้ไปบูชา อ่า แล้วก็ ขอท่านนะครับดวงอาจจะเปิดเป็นอย่างดีในช่วงของ ปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับรวมไปถึงผู้ใหญ่ที่มีอายุแล้วเราก็อาจจะ มีน้ำใจ มีของชำร่วยหรือของฝากอะไรอย่างเงี้ยดวงเราก็จะเปิดด้วยเช่นกันนะครับ จะเน้นหนักไปเรื่องของการงานนั่นเองนะครับของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ เอาละ ผมขอผ่านคนที่เกิดวันอาทิตย์ไปนะครับ กำลังเข้าสู่ผู้ที่เกิดวันจันทร์แล้วนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ จะโดดเด่นไปเรื่องของเรื่องความเป็นส่วนตัว เรื่องของบุคคลที่สามเรื่องของการเข้าใจผิดเรื่องการโดนหลอกใช้ เนี่ยที่เด่นๆนะครับ คนใดนะครับตอนนี้นะครับ ยิ่งมีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยตอนนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ชะลอไว้ก่อนก็จะดีผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับรวมไปถึงคนไหนยังโสดอยู่ถ้าเป็นไปได้ ให้เลี่ยงไว้ก่อนนะครับเรื่องความรักแต่มันจะไปโดดเด่นนะครับทั้งคนโสดแล้วก็มีคู่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของเสน่หาทางวาจาในการเรียกทรัพย์นะครับคือจะโดดเด่นในการเรียกทรัพย์จะโดดเด่นตรงนี้แต่จะมีปัญหาเรื่องความรัก ต้องบอกไว้ก่อนจะเป็นไปได้สองมุมนะครับก็คือถ้าเรื่องความรักเนี่ยอยากให้ชะลอไว้ก่อนนะครับอย่าไปให้ความสำคัญและให้ เอ่อโฟกัสมากเกินไปแต่ให้เน้นหนักไปเรื่องของเสน่หา ทางวาจาจะเรียกทรัพย์มาได้เป็นอย่างดีนะครับกับผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับ ในเรื่องของการเสริมดวงให้เน้นหนักในเรื่องของไหว้พระราหูนะครับหรือไม่ก็ท้าวเทพสุวรรณก็ได้นะครับพระราหูหรือท้าวเทพสุวรรณก็ได้นะครับดวงเราจะเปิดในเรื่องของเมตตาเรื่องของเสน่หานะครับผมและจะออกมาดีจะเรียกทรัพย์เรียกโชคเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับกับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับผมขอผ่านผู้ที่เกิดวันจันทร์ไปนะครับเออลืมอีกอย่างหนึ่ง ท่านใดนะครับ เห็น คนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ถ้าเรามีเรื่องของปัจจัยเรื่องของน้ำใจเนี่ยเราก็ช่วย ถ้าเราช่วยได้ก็จะเป็นการดีนะครับดวงเราก็จะเปิดด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคแหละผมขอผ่านคนเกิดวันจันทร์ไปนะครับเข้าสู่ผู้ที่เกิดวันอังคารแล้วนะครับ ท่านใดตามไม่ทันจริงๆนะครับฟังดูย้อนหลังได้นะครับ เราจะพยากรณ์นะครับผมจะพยากรณ์ช่วงปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับ เอาละผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับจะเด่นเด่นเป็นเรื่องของอะไรนะครับ จะเด่นไปเรื่องของ งานที่ทำงานเกี่ยวกับการสังคม ในช่วงของสัปดาห์นี้ที่เราคิดเอาไว้ตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ยงานจะสำเร็จและในด้านทางสังคมด้วยคือคุณต้องเข้าหา สังคมให้มากนะครับคนที่เกิดวันอังคาร สิ่งที่คุณขยันหมั่นเพียรมาตลอดคุณจะประสบความสำเร็จนะครับผมและจะได้รับการ เอ่อเขาเรียกว่ายกย่องในการทำงานด้วยนะครับก็คือได้รับเกียรตินั่นเองนะครับกับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับแต่เราต้องพยายามสร้างกำลังใจสร้างเป้าหมายให้ชัดเจนและ คนที่เกิดวันอังคารจะประสบความสำเร็จที่เราตั้งเป้าไว้นั่นเองนะครับวิธีเสริมดวงของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางในที่ทำงานของของเราหรือที่ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเราก็ได้นะครับดวงเราก็จะเปิดเป็นอย่างดีหรือไม่ก็ศาลหลักเมืองก็ได้นะครับ ตอนนี้ เราต้องพยายามมีน้ำใจก่อนนะครับอาจจะต้องขยันเยอะหน่อยเดี๋ยวแต่ว่าดวงจะออกมาดีกับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับจะ เด่นในเรื่องของ การตั้งเป้าหมายเอาไว้นั่นเองจะประสบความสำเร็จนะครับแต่เราต้องขยันและเราตั้งใจด้วยนะครับอาจจะสำเร็จผลของที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับกับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ โอเคแหละผมขอผ่านผู้ที่เกิดวันอังคารไปนะครับ ท่านใดตามไม่ทันจริงฟังดูย้อนหลังได้นะครับ เข้าสู่วันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับรวมกันนะครับ พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ พุธกลางวันกับพุธกลางคืนเนี่ยตอนนี้กำลังจะมีเรื่องเสียเงินต้องบอกไว้ก่อนเรื่องเสีย เงินและรู้สึกไม่ค่อย กำไรเท่าไหร่หรือขาดทุนนั่นเองคือถ้าเป็นไปได้ในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยผู้ที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนไม่ควรลงทุน อะไรไม่เช่นนั้นเราจะสูญเงินไปเปล่าๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้เปลี่ยนจากเงินเนี่ยเป็นการช่วยเหลือ ผู้ที่เดือดร้อนกว่าเราหรือซื้อเป็นข้าวของอาหารแห้งให้กับตัวเองก็จะดีกว่าซื้อของที่มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องเสียแน่ๆคือข้าวของอาหารแห้งที่เกิดความจำเป็นนะครับ แต่วิธีเสริมดวงถ้าเรามีปัจจัยเล็กๆน้อยๆช่วยกับบริวารหรือเด็กเล็กนะครับกับเด็กเล็กและจะเป็นการดีนะครับอย่าเอาเงิน ไปเสี่ยงกับสิ่งที่ไม่ เขาเรียกว่าเสี่ยงทายต่างๆในช่วงของเวลาเนี้ยไม่ควรไม่ไม่ควรทำอะไรที่มันรู้สึกสุ่มเสี่ยงจะดีแต่ถ้าเป็นการสุ่มเสี่ยง ในลักษณะซื้อเป็นข้าวของอันนี้ไม่เรียกว่าการสูญเสียนะครับเพราะยังไงเราต้องมีเรื่องของรายจ่ายอยู่แล้วแต่เป็นการรายจ่ายที่เรา ต้องได้เกิดประโยชน์กับตัวเรานั่นเองนะครับวิธีเสริมดวงให้ ช่วยเหลือผู้ที่ลำบากกว่าเรารวมไปถึงเรื่องความเชื่อถ้าเกิดท่านใดมีความเชื่อ เอ่อเขาเรียกว่าเทพกุมาร แล้วก็ กุมารทองต่างๆรวมไปถึงเกี่ยวกับ เทพไอ้ไข่อย่างเงี้ยนะครับลอง ให้ ถวายของขนมน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเราจะมีโชคเข้ามานะครับก็อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับกับผู้ที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับ โอเคแหละผมขอผ่าน คนที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนไปนะครับถ้าท่านใดตามไม่ทันจริงฟังดูย้อนหลังได้นะครับ เข้าสู่วันพฤหัสแล้วนะครับว่าจะโดดเด่นในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้า จะเป็นเรื่องของอะไรนะครับรอฟังกันดูนะครับ จะโดดเด่นในการ ใช้จ่าย หรือมีเรื่องที่คิดมากนะครับก็คือเราจะมีความกังวลและสูญเสียเราต้องพยายามฝึกนั่งสมาธิให้เยอะนะครับกับผู้ที่เกิดวันพฤหัสคือจะคิดแล้วคิดอีกกังวลแล้วกังวลอีกจะเป็นเรื่องของความกังวลใจ นะครับให้พยายามบำบัดตัวเองไปอยู่แหล่งที่เป็นธรรมชาติคือมีเรื่องความคิดมากในเรื่องรายจ่ายที่เยอะด้วย นะครับ ถ้าเราเป็นไปได้เนี่ยช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้านี้ก็เป็นช่วงของปลายเดือนคือมันมีรายจ่ายมารอนะครับกับผู้ที่เกิดวันพฤหัสทำให้เรารู้สึกกังวลไม่ค่อยสบายอกไม่ค่อยสบายใจจะเด่นไปเรื่องของความไม่ค่อยสบายใจกับสิ่งที่เราคิดเป็นเรื่องของรายจ่ายที่เยอะให้ไปอยู่ในแหล่งที่ รีแลกซ์แหล่งที่เป็นธรรมชาตินะครับและพยายามกรวดน้ำบ่อยๆนั่งสมาธิกรวดน้ำบ่อยๆดวงเราจะเปิดนะครับและอาจจะมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นและให้เราคิดไปถึงข้างหน้าอย่าไปนึกถึงในอดีตให้มาก หรือใครทำให้เราผิดหวังเราก็อย่าไปสนใจมากให้เราตั้งต้นกับตัวเองใหม่ให้ไปอยู่แหล่งที่เป็นธรรมชาติหรือสวนหย่อมหรือแหล่งที่มันมีแหล่งน้ำและพยายามกรวดน้ำและจะทำให้ตัวเราเองดีขึ้นนะครับวิธีเสริมดวงนะครับ ก็คือให้กรวดน้ำแล้วก็ไปวัดที่มีอยู่แหล่งแม่น้ำล้อมรอบได้ยิ่งดีคือพูดง่ายๆว่าไปสักการะไปทำบุญแล้วก็ไปกรวดน้ำหรือไปให้อาหารปลาดวงเราก็จะค่อยๆดีขึ้นบำบัดจิตใจเราดีขึ้นทำให้จิตใจเรามองไปด้านดีมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละบุคคลด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ผมขอผ่านผู้ที่เกิดวันพฤหัสไปนะครับเอาละเข้าสู่ ผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วนะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะเน้นหนักไปเรื่องของสุขภาพนะครับรวมไปถึงสุขภาพทางใจด้วยมีเรื่องของวิ เขาเรียกว่าอะไรวิตกกังวลในเรื่องของหนี้สินนั่นเองในช่วงของ สัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยต้นสัปดาห์เนี่ยจะมีเรื่องของการที่เราสุขภาพไม่ดีเพราะนอนไม่ค่อยจะหลับมีความกังวลมีความเก็บกดนะครับต้องพยายาม พยายามไม่ไปตึงเครียดกับตัวเองจนเกินไปแต่ถ้ารู้สึกแย่มากก็ต้องไปหาหมอ หายารักษาเพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นหนักไปกว่านี้พยายาม อย่าอยู่ตัวคนเดียวตามลำพังไม่เช่นนั้นคุณจะเป็นคนที่ซึมเศร้าต้องระมัดระวังกับเรื่องโรคซึมเศร้านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ไปแนะนำนะครับให้ไปหาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพยายาม ไปหาหมอด้วยก็จะดีแต่วิธีเสริมดวงนะครับ ให้ ไป ร้านสังฆทานนะครับไปซื้อเขาเรียกว่า ชุด ยารักษาโรคนะครับและจะบำบัดตัวเองได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ หรือไม่ก็ ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างก็จะดีนะครับหรือไม่ก็ไปหาแหล่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ นะครับไปหาที่ปรึกษาที่เขามีประสบการณ์ ในเรื่องของ มีปัญหาอยู่นะครับถ้าท่านมีปัญหาหนี้สินอยู่เราก็ต้องไปหาที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายไปหาทนายความเผื่อมันจะมีช่องทางจาก ที่หนักๆมันอาจจะเบาลงก็ได้นะครับวิธีเสริมดวงนะครับให้อย่างที่บอกไปให้ไปซื้อยารักษาโรคหรือไม่ก็ไป ศาลหลักเมืองก็ได้นะครับแล้วก็ ไปหาวิธีเสริมดวงนะครับผมและก็ เซียมซีเผื่อคุณจะมีโชคกับศาลหลักที่เราจะไปสักการะที่ศาลหลักเมืองด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับก็แนะก็เป็นแนวทางให้นะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับกับผู้ที่เกิด วันศุกร์นะครับก็อาจจะค่อนข้างซีเรียสนิดหนึ่งนะครับผม เอาละเข้าสู่วันสุดท้ายแล้วนะครับกับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเด่นๆนะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ย จะเด่นในเรื่องของเสน่หานะครับ จะได้เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของเสน่หาถ้ายิ่งคนไหนนะครับโสดอยู่มีเกณฑ์จะพบคนดีเข้ามาดูใจด้วยรวมไปถึงเสน่ห์ในเรื่องของ การงานด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้เพศตรงข้าม จะนำโชคมาหาเราในเรื่องของการงานคุณมีเกณฑ์ได้การเดินทางหรือไม่การขยับขยายทางธุรกิจด้วยนะครับผมตอนนี้ขอให้เราเปิดโอกาสกับตัวเอง กับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแต่อย่าเพิ่งลงทุนเรื่องเงินนะครับเปิดโอกาสกับไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นและเราจะประสบความสำเร็จหรือจะได้รับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองถ้าเกิดคนไหนยังโสดอยู่มีเกณฑ์พบเจอคนที่ถูกใจนะครับส่วนคนไหนเนี่ยมีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์ได้เดินทางและจะได้ไอเดียดีๆเกิดขึ้นรวมไปถึง ท่านใดคิดจะลงทุนอะไรใหม่ๆคุณอาจจะได้ เออเขาเรียกว่า ได้อะไรดีๆกับเพศตรงข้ามได้แนวคิดได้ไอ ไอเดียต่างๆเกิดขึ้นกับเพศตรงข้าม หรือเป็นคนที่ นิสัยแตกต่างกับเราหรือไอเดียแตกต่างกับเราเราลองเปิดโอกาสดูคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นและเราจะได้แนวทางอะไรใหม่ๆและทำให้เรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยแหละคือหนทางที่ดีนะครับวิธีเสริมดวงให้ไปไหว้วัดที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือวัดที่เราไม่เคยไปไหว้ให้ลองไปสักการะดูนะครับผมดวงเราอาจจะเปิดหรือเราไม่ได้ไปไหว้นานแล้วถ้าผ่าน วัดใดที่เรารู้สึกว่าเราศรัทธาและเราไม่เคยไหว้มาก่อนได้ยิ่งดีแต่หรือไม่ก็ไปวัดที่เรา ไม่ได้ไหว้มานานแล้วนะครับดวงเราก็จะเปิดด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ นะครับถ้าวัดไหนเนี่ยมีต้นตะเคียนทองด้วยได้ยิ่งดีจะมีโชคเข้าหาด้วยนะครับก็ลองดูนะครับเป็นเรื่องของ ทางเสน่หามีโชคเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงนะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็พยากรณ์ครบทุกประจำวันแล้วนะครับก็ขอ อวยพรทิ้งท้ายนะครับขอให้ทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะครับแล้วขอให้ทุกท่านดวงดีดวงเฮงกันทุกท่านเลยนะครับไว้โอกาสหน้าผมมีเวลาจะกลับมาพยากรณ์แบบนี้อีกนะครับครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะครับครับสวัสดีครับ